สวัสดีค่ะ พวกเราทีมมะพร้าวลุยสวน
จากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี
ชุมชนที่เราจะไปทำโครงการเป็นชุมชนอะไรนะ
อ๋อ เป็นชุมชนบ้านเกิดเราเองแหละ ซึ่งที่นี่เหมาะสำหรับการปลูกมะพร้าว จึงทำให้ชุมชนทับสแกมีต้นมะพร้าวเป็นจำนวนมากและผลผลิตล้นตลาด
งั้นพวกเรามาช่วยกันแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืนกันเถอะ
โครงการที่ 1 มะพร้าวแก้วค่ะ
โครงการที่ 2 เกษตรอินทรีย์ค่ะ
โครงการที่ 3 Beauty Coconut ค่ะ
โครงการที่ 4กะลามะพร้าวค่ะ และโครงการสุดท้าย โครงการที่ 5 เทคโนโลยีสู่ชุมชน อย่าลืมเลือกทีมพวกเรานะคะ ทีมมะพร้าวลุยสวน
ขอบคุณค่ะ